หนึ่งในโบราณสถานที่สามารถบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้คนในอดีตได้เป็นอย่างดี ก็คือสุสาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลุมฝังศพของบุคคลสำคัญ ที่นอกจากจะมีการตกแต่งอย่างสวยงาม ยังเต็มไปด้วยข้าวของมีค่า ที่สะท้อนให้เห็นถึงความงดงามแห่งยุคสมัย ธรรมเนียมประเพณีอันทรงคุณค่าทางประวัติศาสตร์ คลิปนี้ Abdulthaitube ได้รวบรวมเอา สิบ สุสานโบราณ ความลับจากอดีตสู่ปัจจุบันจาก สิบ ประเทศทั่วโลกมาฝากกันครับ หนึ่ง สุสาน Newgrange ไอร์แลนด์ สุสานจากยุคหินเก่าที่สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อ สามพันสองร้อย ปีก่อนคริสตกาล เก่ากว่าสโตนเฮนจ์และพีระมิดแห่งกิซ่าหลายร้อยปี ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของเมืองดับลินในไอร์แลนด์ เป็นลักษณะของเนินดินรูปวงกลมเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ แปดสิบห้า เมตร ภายในพบโครงกระดูก ห้า ราย ซึ่งรวมร่างของกษัตริย์หรือชนชั้นปกครองที่อยู่ภายในห้องเก็บศพที่ได้รับการตกแต่งอย่างประณีตพร้อมด้วยของมีค่าอย่างลูกปัดและเครื่องประดับที่ทำจากทอง คาดว่าตัวสุสานได้รับการออกแบบเป็นพิเศษเพื่อวัตถุประสงค์ทางศาสนา สังเกตได้จากวันเหมายัน หรือวันที่มีช่วงเวลากลางวันสั้นที่สุดในทุกปี จะมีแสงลอดเข้าช่องด้านหน้าสุสาน ทอดผ่านไปสู่ห้องเก็บร่างของบุคคลสำคัญ มีการตรวจวิเคราะห์ ดี เอ็น เอ ถอดรหัสพันธุกรรมจากร่างที่พบในสุสาน Newgrange กับสุสานหินอื่นๆที่พบในไอร์แลนด์ รวม สี่สิบสี่ ราย พบว่ามีความใกล้ชิดกันทางสายเลือด จนสามารถนำไปสู่ข้อสรุปที่ว่ามีธรรมเนียมการแต่งงานกันในหมู่เครือญาติที่ใกล้ชิดของชนชั้นสูง สะท้อนให้เห็นถึงค่านิยมการรักษาสายเลือดบริสุทธิ์ เช่นเดียวกับอีกในหลายอารยธรรม สอง สุสานเจ้าแห่งซีปัน เปรู สุสานแห่งนี้เป็นหนึ่งในโบราณสถานของเปรูเพียงไม่กี่แห่งที่รอดพ้นจากการปล้นสะดม หลังเปรูตกเป็นเมืองขึ้นของสเปน พีระมิดโบราณส่วนใหญ่ในเปรูสร้างจากอิฐและโคลน มักถูกรื้อค้นเพื่อขโมยทรัพย์สินและของมีค่าต่างๆไป ในขณะที่สุสานแห่งนี้เพิ่งจะค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ตั้งอยู่ภายในแหล่งโบราณคดีฮัวคาราจาดา ภายในบรรจุโบราณวัตถุล้ำค่ากว่า สี่ร้อยห้าสิบ รายการ ส่วนโครงกระดูกก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ทั้งโครงกระดูกด้านนอกที่คาดว่าเป็นองครักษ์อารักขา ส่วนโครงกระดูกหลักคาดว่าเป็นนักรบหรือนักบวชชั้นสูง และมีการตั้งชื่อให้ว่า Lord of Sipan หรือเจ้าแห่งซีปัน ตามชื่อของเมืองที่อยู่ใกล้เคียง ซึ่งอยู่ในชุดเครื่องแต่งกายเต็มยศ พร้อมเครื่องประดับครบชุด ทั้งเครื่องทรงบนศีรษะ หน้ากากทองคำ และต่างหูเทอร์คอยซ์ รวมทั้งสร้อยคอขนาดใหญ่รูปถั่วลิสง พืชสำคัญในยุคนั้นที่ทำจากทองคำและเงิน ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นถึงความรุ่งเรืองของอารยธรรมโมชีในดินแดนเปรูตอนเหนือ ในช่วงศตวรรษที่ หนึ่งถึงเจ็ด ก่อนหน้าอาณาจักรอินคาประมาณ หนึ่งพัน ปี สาม สุสานทราเซียนแห่งคาซันลัก บัลแกเรีย สุสานของชาวทราเซียนชนเผ่าโบราณที่เคยตั้งรกรากในเมืองซูโทโปลิสหรือประเทศบัลแกเรียในปัจจุบัน ตั้งอยู่ในเขตเมืองโบราณคาซานลัก สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อราว สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล แต่ถูกทิ้งร้างไปก่อนจะค้นพบอีกครั้งเมื่อ แปดสิบ ปีก่อนในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ระหว่างการสร้างหลุมหลบภัย ที่นี่เป็นสุสานทรงโดมที่มีลักษณะคล้ายกับรังผึ้ง มีจุดเด่นที่ภาพเฟรสโกหรือจิตรกรรมฝาผนังที่เขียนบนปูนปลาสเตอร์ที่ศิลปินจะต้องวาดให้เสร็จก่อนที่ปูนจะแห้ง เป็นภาพงานเลี้ยงในพิธีศพ มีชายหญิงนั่งอยู่บนบัลลังก์ โดยมีผู้รับใช้และนักดนตรีเข้ามาถวายของกำนัล ภายในสุสานพบร่างของชายหญิงหนึ่งคู่ ซึ่งคาดว่าเป็นผู้ปกครองและภรรยา นับเป็นสถาปัตยกรรมที่แสดงให้เห็นถึงความสามารถด้านวิศวกรรมและศิลปะวัฒนธรรมอันรุ่งเรืองจากอดีตได้เป็นอย่างดี สี่ สุสานตุตันคามุน อียิปต์ ความเก่งกล้าสามารถของตุตันคามุนอาจเทียบไม่ได้กับฟาโรห์รามเสสที่สอง หรืออาเมนโฮเทปที่สาม แต่สิ่งที่ทำให้ยุวฟาโรห์ตุตันคามุนที่สิ้นพระชนม์ตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ไปตั้งแต่เมื่อ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด ปีก่อนคริสตกาล มีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลก ก็คือการค้นพบสุสานของพระองค์เมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสอง ซึ่งเป็นการค้นพบทางโบราณคดีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ที่มาพร้อมกับคำสาปฟาโรห์อันลือลั่นในเวลาต่อมา แม้ขนาดของสุสานจะไม่ใหญ่นักเมื่อเทียบกับสุสานอื่นๆในบริเวณหุบเขากษัตริย์ แต่ทรัพย์สินมากกว่า ห้าพัน รายการ ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ โบราณวัตถุ เครื่องสำอาง อัญมณี เสื้อผ้า อาวุธ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลงศพ หน้ากากทองคำ ร่างมัมมี่ รวมไปถึงภาพเขียนสีบนผนัง และตัวอักษรฮิโรกลิฟิก ที่ส่วนใหญ่จะอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ทำให้การค้นพบทรัพย์สมบัติครั้งนี้เป็นการค้นพบครั้งสำคัญที่มีค่าเกินกว่าจะประเมินได้ และดึงดูดให้ผู้คนหันมาสนใจเรื่องราวของอียิปต์โบราณมากขึ้น ห้า เวอร์จินา สุสานหลวงมาซิโดเนีย กรีซ สุสานโบราณในเมืองเวอร์จินาทางตอนเหนือของประเทศกรีซ สร้างขึ้นตั้งแต่เมื่อราว สามร้อยยี่สิบห้าถึงสามร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาล เพิ่งจะค้นพบเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ในสภาพที่สมบูรณ์ ด้านในมีโลงศพหินที่มีหีบทองคำอยู่ภายใน และมีเถ้ากระดูกที่ห่อหุ้มด้วยผ้าสีม่วงอันหรูหรา พร้อมด้วยอาวุธและเสื้อเกราะที่ทำจากทองคำและเงิน หลังจากผ่านการวิเคราะห์โดยละเอียดอยู่หลายปี ด้วยหลักฐานทางประวัติศาสตร์และข้อเท็จจริงต่างๆ รวมถึงโบราณวัตถุแวดล้อม ทำให้ทราบว่าเถ้ากระดูกนั้นเป็นของกษัตริย์ฟิลิปที่สอง พระราชบิดาแห่งพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช และยังมีร่างของเชื้อพระวงศ์แห่งมาซิโดเนียอีกหลายพระองค์ รวมถึงอเล็กซานเดอร์ที่สี่ พระราชโอรสของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช เดิมทีร่างของอเล็กซานเดอร์มหาราชก็ควรจะต้องมาประทับอยู่ที่สุสานแห่งนี้ด้วยเช่นกัน แต่เนื่องจากพระองค์สิ้นพระชนม์ที่กรุงบาบิโลน และถูกนำร่างไปไว้ที่อียิปต์ ก่อนที่จะสูญหายไปอย่างไร้ร่องรอยในเวลาต่อมา แม้จะเป็นสุสานหลวงที่ฝังพระศพของบุคคลสำคัญ แต่ที่นี่ก็ถูกลืมเลือนไป และด้วยเหตุที่ยังไม่เคยถูกปล้นหรือถูกแตะต้องมาก่อน ทำให้เราได้เรียนรู้ถึงวัฒนธรรมการฝังศพของชนชั้นสูงในยุคนั้น หก ถ้ำพังง่ายาไซดี เคนยา ที่นี่ไม่ได้เป็นสุสานหรูหราฝังศพชนชั้นนำในสมัยโบราณ ไม่ได้เต็มไปด้วยทรัพย์สมบัติ แต่เป็นสถานที่ฝังศพมนุษย์ที่เก่าแก่ที่สุดในทวีปแอฟริกา มีอายุนับย้อนหลังไปได้ไกลถึง เจ็ดหมื่นแปดพัน ปีก่อน โดยเพิ่งจะมีการขุดค้นที่ถ้ำแห่งนี้เมื่อปี สองพันสิบ และค้นพบซากของเด็กอายุ สองถึงสาม ปี ในปี สองพันสิบสาม นักโบราณคดีตั้งชื่อร่างของเด็กคนนี้ว่าโตโต้ และเมื่อใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาช่วยในการวิเคราะห์ทำให้พบว่าเด็กคนนี้อยู่ในลักษณะของการจัดวางท่าทางของร่างกายอย่างตั้งใจ งอเข่าขึ้นมาชิดกับหน้าอก และมีวัตถุหนุนรองไว้ใต้ศีรษะ โดยมีผ้าคลุมร่างเอาไว้อย่างพิถีพิถัน แสดงให้เห็นว่ามีการทำพิธีไว้อาลัยและพิธีฝังศพ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงพฤติกรรมทางสังคมและวัฒนธรรมของมนุษย์ในยุคหินเก่าตอนปลายก่อนประวัติศาสตร์ ตามความเชื่อทางจิตวิญญาณในยุคนั้น เจ็ด สุสานหลวงยุคสำริดไซปรัส สุสานโบราณที่ตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงใต้ของเกาะไซปรัสนี้ นับเป็นหนึ่งในสุสานโบราณที่หรูหราที่สุดในแถบทะเลเมดิเตอร์เรเนียน เป็นส่วนหนึ่งของดินแดนที่มีพื้นที่ครอบคลุมประมาณ ห้า ล้านตารางเมตร ซึ่งดำรงอยู่เมื่อ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบ ปีก่อนคริสตกาล ภายในสุสานประกอบไปด้วยห้องโถงขนาดใหญ่สองห้องที่บรรจุโบราณวัตถุรวมกว่า ห้าร้อย รายการ ที่แสดงให้เห็นถึงการติดต่อค้าขายกับอาณาจักรในยุคเดียวกัน เพราะมีการค้นพบอัญมณีจากอัฟกานิสถานและอินเดีย ทองคำและงาช้างจากอียิปต์ ตลอดจนอำพันจากกลุ่มบอลติก นอกจากนี้ยังพบโครงกระดูกจำนวนมาก รวมถึงโครงกระดูกของผู้หญิงที่เคียงข้างกับเพชรนิลจินดา หม้อเซรามิก และกระจกสำริด ทำให้เชื่อได้ว่าที่นี่เป็นสุสานหลวงของชนชั้นสูงในยุคนั้น แปด สุสานรูกุญแจ ญี่ปุ่น ที่นี่เรียกกันในภาษาญี่ปุ่นว่าสุสานนกอีเสือ ตั้งอยู่ที่เมืองโอซาก้า เป็นสุสานที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในญี่ปุ่น มีรูปร่างเหมือนกับรูกุญแจ คือมีส่วนของวงกลมด้านบนอยู่บนฐานสี่เหลี่ยมด้านล่าง ซึ่งจะมองเห็นได้ชัดเจนก็ต่อเมื่อมองจากด้านบน มีความยาวประมาณ สี่ร้อยแปดสิบหก เมตร กว้างประมาณ สามร้อยเจ็ด เมตร สร้างเป็นสุสานสามชั้นที่ใช้เวลาก่อสร้างนานถึง สิบหก ปีโดยเกิดจากการนำหิน ห้าสิบ ล้านก้อนมาเรียงต่อกัน ประกอบไปด้วยสุสานย่อยขนาดเล็ก รวมมากกว่า สิบ หลุม และมีการขุดค้นพบหีบศพหินทรงยาว พร้อมโบราณวัตถุต่างๆ เช่นมีดดาบ ชุดเกราะ กระจก ไห และชุดจานชามโบราณ ปัจจุบันมีการปลูกต้นไม้ร่มครึ้มจนมีลักษณะเหมือนกับป่า เพื่อป้องกันการกัดเซาะของหินและชั้นดิน ที่นี่ใช้เป็นสุสานของจักรพรรดินินโทกุ องค์ที่ สิบหก แห่งยุคโคฟุง ราวปีคริสตศักราช สามร้อย ถึง ห้าร้อยสามสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญทางประวัติศาสตร์ที่สำคัญของญี่ปุ่น มีการรวมศูนย์อำนาจทางการเมือง เก้า สุสาน West Kennet Long Barrow อังกฤษ หลุมฝังศพในช่วงยุคหินใหม่หรือนิโอลิธิกเก่าแก่กว่าสโตนเฮนจ์และเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่มรดกโลกของหมู่บ้านแอฟเบอรีมณฑลวิลเชอร์ที่ได้รับการขึ้นทะเบียนจากยูเนสโกสร้างขึ้นตั้งแต่ สามพันหกร้อยห้าสิบ ปีก่อนคริสตกาลและมีการใช้งานต่อเนื่องยาวนานมาอย่างน้อย หนึ่งพัน ปีทั้งเพื่อฝังศพและประกอบพิธีกรรมก่อนจะถูกปิดตายทางเข้าเอาไว้ด้วยหินทรายขนาดใหญ่และก้อนหินเล็กหินน้อยจำนวนมาก เป็นสุสานโบราณที่มีความยาวเกือบหนึ่งร้อยเมตรภายในประกอบไปด้วยห้องโถงห้าห้องมีการค้นพบร่างของชายและหญิงในช่วงอายุที่แตกต่างกันรวมอย่างน้อย สี่สิบหก ร่างด้วยกันพร้อมด้วยเครื่องปั้นดินเผาลูกปัดและเครื่องมือที่ทำจากหิน สิบ สุสานจิ๋นซีฮ่องเต้ จีน สุสานของจักรพรรดิองค์แรกของประเทศจีนที่แม้จะยังเข้าไปไม่ถึงจุดที่ฝังร่างขององค์จักรพรรดิแต่การขุดค้นพื้นที่โดยรอบประมาณ หกร้อย หลุมครอบคลุมพื้นที่เกือบ ห้าสิบเจ็ด ตารางกิโลเมตรก็สามารถสร้างความตื่นตะลึงให้กับโลกด้วยกองทัพทหารดินเผาขนาดเท่าคนจริงที่มีรายละเอียดของใบหน้าทรงผมชุดเสื้อเกราะและท่วงท่าอันเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่แตกต่างกันรวมทั้งหมดประมาณ แปดพัน คนรวมถึงรถม้าและกองทัพม้าและสัตว์รูปร่างต่างๆจำนวนมากที่ยืนหยัดปกป้องสุสานมานานกว่า สองพัน ปี สิ่งเหล่านี้ล้วนแสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ขององค์จักรพรรดิได้เป็นอย่างดีโดยจากข้อมูลทางเอกสารระบุว่าต้องใช้แรงงานถึง เจ็ดแสน คนในการสร้างสุสานและรูปปั้นดินเผาเหล่านี้ขึ้นมา